เอาครับ วันนี้เรามาเปิดสิบซองกันนะครับ ไปเลย Ho-Oh อืด เอาละครับ ชื่อชื่อชื่ออุ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห เละเทะครับ ไปไปเร็ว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  โอ้โห เมื่อกี้ตื่นเต้นเลยโอ้โหบึ้งบึ้งบึ้ง โอ้โห ซ้ำนะครับ อันนี้เคยเปิดได้แล้วนะครับ โอ้ โหแต่เมื่อกี้โอ้เยอะมาก โอ้โห โอ้โห ดอนฟาน อี เอ็กซ์ อันนี้ธรรมดา ไม่มีอะไร คือไอเคอร์เต็มใบ โอ้โห เอาแล้วไอเคอร์เต็มใบ และเฮ้ย ใครไม่รู้ทะลุกรอบมาเลย โอ้โห อุ้ย ทำไมเมื่อกี้มันสว่างอย่างนั้นเนี่ย โอ้โห อ๋อ มันเป็นเบบี้ใช่ไหม มันก็เลยสว่าง โอ้โห โอ้ย เมื่อกี้ได้ไปแล้ว ไม่ใช่เมื่อกี้ เคยได้ไปแล้ว อุ้ย เบบี้สองใบนะ อะไรจะดูยิ่งใหญ่ปานนี้อืด เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกใบ โอ้โห ตัวเก่าย้อมแมว และซองสุดท้ายครับ โอเค ถือว่าสิบซองนี้นะครับ รุนแรงอยู่ ได้เยอะอยู่นะครับ อ่า